เห็ดอะไรคะ น้องลานนาเจอเห็ดอะไรคะ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรคะ เขาเรียกเห็ดถั่วไหม ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกเห็ดถั่วหรือเปล่า เราไม่เคยกินนะคะ เราก็เลยไม่เคยเก็บ เยอะมากนะคะเนี่ย เต็มเลย อยู่ตรงทางเดินนะคะ น้องจะตัดเหรอคะ
That and I don't have gloves.
น้องตัด เดี๋ยวแม่แกะให้
Can you pick it again?
เดี๋ยวแม่ เอาก่อน
Can you pick it and then I
โอเค
cut?
เดี๋ยวนะ น้องตัดตรงนี้ มีอีก นี่มันอยู่ตรงทางเดินเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม ทางเดิน เป็นสองดอกอยู่ข้างใน น้องลานามาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องชอบเก็บเห็ด น้องเห็นแล้วนะคะ นี่ดูอันเล็กๆ อันเล็กๆเหมือนน้องเลย
เล็กๆค่ะ
อันเล็กๆเหมือนน้อง น้องตัดใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปปลูกที่ป่าหลังบ้าน เอาตัดแล้วเอาขาใส่ในนั้น ดอกแก่ๆก็จะเก็บใส่ในนั้น เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ หันหลังมา หนึ่งดอก สอง สาม สี่ ห้า
แม่ดู
ค่ะ น้องอย่าเพิ่งเหยียบนะคะ โอเค โอ้น้องได้เยอะแล้วล่ะคะ เดี๋ยวแม่จะไปดู นี่ก็อีกหนึ่งดอก อยู่วงนี้นะคะเยอะแยะเลย
แม่เก็บให้น้องค่ะ
นี่ หนึ่งดอก ตรงโน้นอีกหนึ่งดอก
แม่
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้น้องตัดขาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้น้องตัดขา เดี๋ยวนะ นี่หนึ่งดอก เดี๋ยวจะมาดูวงตรงนี้นะคะ ว่ามันมีเยอะ
Oh no.
นี่หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอก ตรงโน้นอีกหนึ่งดอก เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่เก็บให้ น้องลานาอยากตัดขา วงนี้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกเนาะ นี่สองดอก อีกสามดอก วงนี้เยอะเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเก็บไปให้น้องลานาตัดขา เอามาให้น้องลานา ตัดขา
There's a slug inside.
ค่ะ ตัดใส่ตรงนี้ค่ะลูก ตัดใส่ในถุงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไป หันมาข้างหลังนะคะ นั่งแล้วนะตัดค่ะ มัดผมด้วยค่ะลูก น้องมัดผมด้วยค่ะ ดอกงามมาก
Mommy, แม่ดู แม่ดู แม่ดู
ดูอะไรคะ
แม่ดู
<laughs> น่ารักเหรอคะตะมุตะมิ
There's a spider on it.
แว่ โอ้ยนางกลัว นางกลัวแมงมุม ตัวเล็กจิตเดียว
Well, I'm scared of spiders.
โอเคค่ะ นี่นะคะ อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อยู่นะ มันสีเดียวกันกับใบไม้เลยนะคะ ดู สีเดียวกับใบไม้เลย ดู ใครเห็นบ้าง สีเดียวกับใบไม้เลย เก็บมาให้น้องลานาตัดขา ลานาลูก
That's a lot.
ให้น้องลานาตัดขา ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ มันช้ำนะคะ เดี๋ยวเอาไปปลูก เดี๋ยวอันนี้ก็ดอกใหญ่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกแถวบ้านเรา นู่น หนึ่ง นู่นอีก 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 นั่นนะคะ ก็ไปดู มีสองดอก ดู แก่แล้วแหละ แต่ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก ดูนะคะ มันอยู่อย่างนี้เลย มันอยู่ตรงรกๆอย่างนี้
I want you to help.
<laughs> ไหนน้องลานาได้เยอะไหมคะ
My feet hurt and I want you to help me.
Help what?
Help me with cutting.
โอเค โอเค โอเคไหนให้แม่ดูกัน
I put
<laughs>
in there.
เอาไปใส่ตะกร้านู้นแล้วล่ะค่ะ ไหนดูดิ
Because mine had no more room.
โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน มีอีกดอกนึง อันนี้ก็แก่แล้วนะคะนี่ นี่ก็ดอกแก่ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดไปปลูกนะคะ ดอกแก่เราก็จะเอาใส่ถุง ค่ะ ค่ะ น้องนั่งเลยค่ะ นั่งเหนื่อยแล้ว โอเค we go to the bench.